สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเก้งนะครับผม วันนี้ครับยังซ้อมคือเก่าครับ ทางดนตรีครับหัวหน้าครับจักรพันธ์ลำเพลินหัวหน้าบูจักรพันธ์ลำเพลินครับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับสลับบันเทิงศิลป์ก็ยังซ้อมครับอาจารย์ดนตรีนะครับครับหัวหน้าทีมงานส่วนศิลปินกลับไปพักแล้วครับมาเอิญวันที่ยี่สิบกันยายนเพิ่นมีงานนะครับอยู่กันทรลมศรีสะเกษครับทีมทางแดนเซอร์เพิ่นก็ซ้อมครับบนเวทีนะครับเมื่อที่สามที่สี่แล้วครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไหว้ครูไปแล้วนะครับ เพิ่นก็ทำการซ้อมบนเวทีเพราะว่าเราต้องอ่าไหว้ครูซะก่อนนะครับทำเวทีไหว้เวทีซะก่อนเราจะขึ้นซ้อมได้ ครูเพิ่นก็เข้มงวดครับตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ก็ยังซ้อมอยู่นะครับเพื่อผลงานฝากพี่ต้อนน้องครับแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำสลับบันเทิงศิลป์นะครับปีสี่เลยได้พี่น้องปีนี้นะครับทุกระบบทุกหน่วยงานนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับขอระบบเรียบร้อยนะครับการจัดการจัดงานก็ถือว่าสมหน้าสมตาทางเจ้าภาพเพิ่นจ้างนะครับผู้ใดอยากได้การได้งานเนาะอยากมีการมีงานอยากได้หมอลำไปซอยนะครับ ก็ ราคา บ่แพงครับพี่น้องหมอลำเพิ่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับสามารถคุยกันได้ครับ ไว้ให้แน่นอนกับคอมเมนต์ซอยกันเด้อนะครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นก็ยังร้องเพลงนะครับยังซ้อมคือเก่าอยู่ของซ้อมครับแบบดีพี่น้อง ของแอร์ยังดีนะครับอาจารย์ก็ตีบ่ฮ้อนครับซ้อมได้เบิดมือนะครับเสียงก็บ่รบกวนพร้อม นะครับ The เอ็น บี Good จำกัดนะครับของซ้อมของหัวหน้าบูจักรพันธ์ลำเพลินของเพิ่นนะครับสำหรับบันเทิงศิลป์ ครับทางพี่ก็สิเป็นห้องตัดสุดพี่น้องมีทุกอย่างครบนะครับเพิ่นจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับบ่ให้ทีมงานลำบากลำบนเลยนะครับ ฝากพี่น้องที่ตามได้ครับช่องของผมเนาะผมที่ค่อยอ่าลงผลงานของสลับบันเทิงศิลป์นะครับอยู่หลังเวทีนะครับอยู่หลังห้านว่าฝากพี่ตอนน้องก็จะเป็นการเตรียมการเตรียมงานนะครับผ่อนงานน้องๆแดนเซอร์นะครับช่องเป็นช่องใหม่ฝากพี่น้องกด ติดตามนะครับกดแชร์นำนะครับฝากหน่อยเด้อครับขอบคุณครับ